ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับการแชร์ข้อมูลบางอย่างในชั้นเรียนของเรา และก็การพูดคุยในชั้นเรียน ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะแชร์ข้อมูล YouTube ลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแชร์ข้อมูลดูนะครับ กดไปตรงนี้ครับ แชร์ข้อมูลบางอย่างกับชั้นเรียนของคุณนะครับ ซึ่งในโพสต์นี้นะครับ ผมจะแชร์เกี่ยวกับ YouTube ก็กดเพิ่มครับ แล้วก็เลือก YouTube ครับ จากนั้นนะครับให้เราค้นหาวิดีโอของเรานะครับ ที่จะแชร์ลงไป ผมก็ก๊อปมาวางเลยนะครับ URL ซึ่งก็คือการใช้งาน Google Classroom นะครับ กดเพิ่มครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงโพสต์นิดนึงครับ ซึ่งการโพสต์เนี่ยเราสามารถกำหนดเวลาได้นะครับลองคลิกดูนะครับ เลือกวันที่และก็เวลานะครับในการโพสต์ แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะโพสต์เลยนะครับ ก็กดโพสต์ครับ โพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของผู้เรียนนะครับ ว่าหลังจากที่ผู้สอนโพสต์ลงไปแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ผมจะแบ่งหน้าจอออกเป็น 2 ส่วน ฝั่งซ้ายนะครับก็คือฝั่งของผู้สอน ส่วนฝั่งขวาก็คือฝั่งของผู้เรียนนะครับ หลังจากที่ผู้สอนได้โพสต์ข้อความลงไปแล้วนะครับ จากนั้นเรามาดูฝั่งของผู้เรียนบ้างนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เข้าสู่ห้องเรียนนะครับ ตอนนี้ในชั้นเรียนของเรานะครับ ก็จะเจอกับโพสต์ของคุณครูอยู่นะครับ ซึ่งในส่วนของผู้เรียนเองเนี่ยสามารถที่จะสนทนาโต้ตอบตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าคลิกเข้าไปดูตรงเนื้อหาที่คุณครูได้โพสต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับก็จะสามารถที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากวิดีโอที่คุณครูโพสต์ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถสนทนาโต้ตอบกับผู้สอนได้ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ข้อความบางอย่าง หลังจากที่พิมพ์เสร็จนะครับก็กดโพสต์ ทีนี้เรามาดูฝั่งของผู้สอนบ้างนะครับ ซึ่งในฝั่งของผู้สอนนะครับ ก็จะเจอกับโพสต์ของผู้เรียนที่ได้โพสต์ลงไปนั่นเองนะครับ หลักการทำงานก็เหมือนกับ Facebook ใช่ไหมครับ เวลาที่เราโพสต์ข้อความแล้วก็สามารถที่จะสนทนากันได้สำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ